สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูการกดสิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะของน้องนะคะมา เคลียร์สิวนะคะของน้องเป็นสิวแต่ว่าอันนี้น้องทำครั้งแรกนะคะ อันนี้จะดูแบบภาพผิวหน้าของน้องนะคะ
ก็จะมีสิวอุดตัน
จะมีสิวอุดตันนะคะ นะคะ อันนี้ของน้องเป็นทำครั้งแรกเจ็บไหมคะ
เก่งครับ
ไม่เจ็บเนาะโอเคน้องยังยิ้มอยู่เลย <laughs> ของเรานะคะจะมีการเอ่อรักษาสิวนะคะ ของเราก็จะมีหลายราคาอยู่นะคะ อันนี้นะคะของน้องจะเป็นเอ่อการกดสิวตัวคอสบูไลท์นะคะ
ใช่
ตัวนี้จะมีครบเลยก็จะมีกดสิวฉีดสิวมาร์กหน้านะคะฉายแสงแล้วก็คุณหมอก็จะมียา
ฉายแสง ใช
กินแล้วก็ยาทาไปให้ด้วยนะคะเอ่อถ้าเป็นสิวนะคะ
่
แนะนำเอ่อให้เอ่อเข้ามารีบรักษานะคะ จะได้เอ่อรักษาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยให้สิวเนี่ย หายไวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ของน้องทำครั้งแรกเลยนะคะของน้องเนาะอาจจะปัจจัยได้หลายอย่างนะคะกับการเกิดสิวนะ
ใช่ค่ะ
อาจจะแบบว่านอนน้อยนะคะเอ่อกินน้ำน้อยแล้วก็
กินน้ำน้อยแล้วก็ยังอยู่ในช่วงวัยเรียนอยู่ด้วยก็
ใช่ อาจจะแบบเกิดจากฮอร์โมน
ใช้ครีม
ใช่
ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะแบบว่ามีการใช้ครีมหรือสารสเตียรอยด์นะคะ
จะ
ใช่
ก็ไม่อยากให้คนไข้ทิ้งไว้นะคะ ถ้าใครสนใจหรือมีสิวอุดตันหรือว่ามีสิวผดผื่นนะคะ
โอเคมากค่ะ
เข้ามาได้เลย
สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะ ของเรามีสองสาขานะคะ วันนี้จะเป็นพี่เบียร์เป็นคนกดให้นะคะ คนสวยประจำสาขาเพชรบุรีนะคะค่ะ อันนี้นะคะ
เห็นไหมคะ
อาจจะมีเจ็บ นี่นะคะ อันนี้เป็น
เม็ดเลิศมากค่ะ
เป็นในนะสิ่งที่กดได้นะคะ
ใหญ่มาก
ค่ะถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะสองสาขานะคะเพชรบุรีกับนครปฐมนะคะสะดวกสาขาไหนสามารถเข้ามารับบริการที่สาขานั้นได้เลยนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ